สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาแพ็คของกันอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้เนี่ยจะมาเป็นเอยพากย์เสียงคลิปแรกเลยนะคะ ก็ไม่รู้ว่าทุกคนจะชอบกันไหมนะคะ พอดีว่าเคยมีคนขอมาหนึ่งคนนะคะ ซึ่งเราก็เอ้ยคือแบบเราก็ชอบดูคลิปแพ็คพัสดุของคนอื่นที่เขาพากย์เสียงแล้วเฮ้ยแค่คือมันน่าดูมากนะคะ ก็เลยจะมาลองบ้างกลัวว่า แพ็คแต่ เอ S ลิ้นพัน เอ เอส เอ็ม อาร์ นะคะ ทุกคนจะเบื่อ ก็ชอบไม่ชอบก็สามารถเมนได้นะคะ แต่ไม่แน่ใจนะว่า TikTok จะเปิด เอ้ย YouTube จะเปิดให้เมนไหมนะคะ เพราะว่า ถ้าเกิดมีเสียงเราเนี้ย เอ่มทาง YouTube เนี่ยจะชอบปิดเมนนะคะ เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเพราะอะไร อาจจะคิดว่าเป็นเสียงเด็กอะไรประมาณนี้นะคะ นั่นแหละ ก็เราจะขออนุญาตปิดลายน้ำ TikTok นะคะ เพราะว่า TikTok เนี่ยเราโหลดไว้ดูคลิปเฉยๆนะคะ เราไม่ได้โหลดเอามาแบบ เอ่มลงคลิปอะไรอย่างงี้นะคะ อาจจะมีลงคลิปนิดหน่อยแต่ว่าไม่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 อยากอืมแชร์อะไรอย่างงี้นะคะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันไม่ควร ไม่ไม่มันไม่ได้ขนาดนั้นแต่แบบ คือเราไม่ได้อยากมีผู้ติดตามใน TikTok นะคะ นั่นแหละ <laughs> ก็อันนี้นะคะ เราขออนุญาตใช้กล่องเก่านะคะ เราถามลูกค้ามาแล้วนะคะ ก็ลูกค้าเออเดี๋ยวแปะแชทให้นะคะ ก็ลูกค้าก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะ อุ้ยกล้อง <laughs> ขาตั้งขาตั้งจะล้มนะคะ ทุกคนเมื่อกี้ ก็เราเนี่ย ชอบแพ็คแบบกล่องมากๆเลยนะคะ เพราะมันสนุกนะคะ แบบได้แปะเทป แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ เป็นการ save ของให้ลูกค้าด้วยนะคะ ให้น้องเขาแบบอยู่อยู่ดีกว่าซองอะไรแบบนี้นะคะ นั่นแหละ <laughs> แถมยังสนุกกว่าด้วยอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ เออตอนนั้นที่เราโหลด TikTok นะคะ ก็คือเมื่อก่อนเราไม่คิดเลยนะที่จะโหลด TikTok แต่ว่าช่วงนั้นเนี่ยมีแคมเปญก็คือแชร์ไปเชิญให้เพื่อนโหลด TikTok เนี่ยจะได้เงินนะคะ เราก็ลองเอาเครื่องเก่าอะเชิญเครื่องใหม่มาโหลดนะคะ และเพราะว่าเครื่องเก่าคือเคย เชิญแล้ว คือสรุปคือเครื่องเก่าเคยโหลดนะคะ ก็เลยไม่ได้เงิน ก็เลยเชิญเครื่องใหม่มาแล้วได้หกเอ้ยได้ห้าร้อยเจ็ดสิบคือแบบได้ไวมากนะคะ แล้วก็รอบที่สองเราไปขโมยโทรศัพท์พ่อมาสองเครื่องโหลดทั้งสองเครื่องเลยก็แบบ ได้เงินมาพันสี่แล้วคือเรา อันเนี้ยเรา ใช้ธนาคารเนาะรอบนี้ถอนจากธนาคารรอบแรกเป็นทวน TrueMoney นะคะ รอบที่สองเป็นธนาคาร คือรอสิบวันนะแก แต่ TrueMoney Wallet ก็คือแค่สามนาทีคือเข้าเลยแบบ อืม <laughs> นั่นแหละ ก็คือตอนแรกเราก็คิดว่าจะไม่ได้แล้วนะพันสี่สิบก็คือแบบเสียใจมาก แต่ก็ทำอะไรไม่ได้เนาะ <laughs> แต่ก็สุดท้ายก็ได้จริงๆเอ้ยแกคือมันโดดนะ